เรื่องย่อละคร เพลิงปริศนา ตอนที่ สิบสอง ตอนที่ สิบสอง ออกอากาศวันอังคารที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ณัชชา เบนชนกนันท์ ทะเลาะกับรินรดา แซมมี่คาวเวล อย่างรุนแรงเพราะถูกดุจดาว ลูกน้ำพาเมล่า ยุยงใส่ร้ายให้เข้าใจผิดจนถึงขั้นทำให้รินรดาตกบันไดเมื่อไปถึงโรงพยาบาลหมออาร์ต บอมพงศกร เข้ามาคุยกับรินรดาจนรู้ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะณัชชาหึงหวง ทอยกร อมอรรคพันธ์ หมออาร์ตจึงตัดสินใจขอรินรดาแต่งงาน เพื่อไม่ให้รินรดาต้องเจอกับเรื่องเสียใจอีก ติดตามชมละคร เพลิงปริศนา ได้ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า และ Facebook Live Fanpage ซี เอช เจ็ด เอช ดี หรือรับชมย้อนหลังได้ทางบักอบูทีวี